Enemies ahead!
beerja ทำไมโหดอย่างนี้นะครับแหม คู่ต่อสู้ไม่มีปืนนะครับ beerja ยิงด้วย M79 นะครับ จังหวะนี้นะครับ beerja คิดว่ามี คนแน่ๆ beerja เลยหย่อนน้อยหนาลงไป นะครับ คนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ครับ beerja ไม่ตึกหนึ่งแล้วนะครับ ไม่โดนเลยฮะ นะครับ มีคู่ต่อสู้ ยืนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว เพื่อนเราก็ยิงใส่นะฮะ เจ้าก็ยิงนะครับ
Marked a location.
นะครับมาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับ beerja ไม่พากแล้วนะขี้เกียจพาก แวบมาจังหวะนี้ดีกว่านะนี่เป็นไงล่ะนี่ ถ้าเกิด beerja ไม่ยิงนะมันยิง beerja แน่นอนนะครับ แหมคิดจะเล่น RPG นะฮะ นี่ไงนี่ไงโดนสิครับ <laughs> ตัวที่สองนะครับ ของเกมนี้นะ เฮ้ยอะไรวะบอทแม่งหลงมาจากไหนเนี่ยโอ้โหยิงบอทไปแล้วนะ3 คิวนะ3 คิว
Form up on me.
เพื่อนเรามันโหดจังวะ <laughs>
Help!
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
โอ้โห
อะไรวะนี่มาดูจังหวะนี้ดีกว่าเบจ้าล็อกเป้าแม่งเลย แน่นอนยิง เรียบร้อยนะครับ ตายกลางอากาศนะครับ <laughs> ยิงซ้ำอีกทีนะ
ผมด้วย
เรียบร้อยนะครับเก็บ4คิว
จ้ะ
เก็บทั้งหมดไป4คิวนะครับ
เออระวังหลังนะ
Help! Watch out! Marked a location. Marked a location. Help! Marked a location. Marked a location. Thank you. Help! Marked a location. Help! Marked a location. Thank you. Marked a location.
มาดูจังหวะนี้ของเพื่อนดีกว่านะครับเบจ้าเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> นะครับ
We are number one. We're the best.